ไปของแกแล้วจ้าของ cameraman โอ้ย
ไปนี่แน่
เอามือเหล็กจิ้มเหล็กไปซะโอ้ย
เหล็กไป
โอ้ย
ไป
โอ้ย
เอาส้วมเหล็กไปซะนี่แน่
โอ้ย
นี่แน่ นี่แน่
เวลา
เอามีดจิ้มไปนี่แน่
เอามีดจิ้มไปโดดสิด้วยอ่ะเอากระโดดใส่เข้าสิงแกแล้วโอ้ยอ่ะ
นี่แน่ ฉันเหรอเอาลำโพงขึ้นเสียงขึ้นไปซะนี่แน่เอาลำโพงนี่แน่
อีกสักครึ่งทางเดี๋ยวก็จะถึงแล้ว
เอามีดมา
ไอ้ฮัน cameraman
เอามีดมาโอเคไปกันเถอะ
ของเรา อ้าย
นี่มัน skibidi อะไรวะเนี่ย
ตอนจะออกไปสู่โลกภายนอกแต่หัวฉันใหญ่เกินไป โอเค ประตูก็จะเปิดแล้วล่ะ
โอ้
นั่นอะไร
มันมาทำอะไร
เฮ้ยพวกกระดูกเหรอ
ขาของเรา
เดินหน้ากันต่อเร็วพวกเราอาชีพอาชีพเต้นกันต่อเร็วเข้าอาชีพ
เหมือนจะมีถังสารผลิตอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วประตูมันใหญ่ มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ต้องขังไว้แน่ๆมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เอออันนั้นอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวจะยิงข้างหลังโอ๊ยโอ๊ยเอาปืนมากันไปหน่อยเฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยเหรอ
อย่าจับตัวฉันเลย เอาไม้กระบองไม้ส้วมไป
เจอมีดาบสองคูเสียบหน่อยนี่แน่โอ๊ย
เอาไม้ส้วมเหล็กไปซะเอามานี่เออชึบ
ทำดีมากคิริโตะ cameraman เออนั่นอะไร
แกจะรีบหนีไปไหนกันจ้าพวก cameraman
อ้าวครับ ทุกคนมาเร็ว let's go
บ้าเอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วเอ้ยวิ่งแล้วทุกคนทุกคนวิ่งวิ่งวิ่ง
ถึงเวลาพวกแกที่ต้องตายโอ้ยประตูปิดแล้วเนี่ย
เกจะรีบไปไหนกันจ้าโอ้ยประตูปิดแล้วเหรอโอเคเหมือนว่าประตูจะปิดแล้วล่ะเต้นกันเถอะพวกเราอาชีพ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 โอ้ยอ่ะ
โอ้ยแน่มาปิดประตูจะกันเลยจุลตายโอเคแล้วอ่ะมันกำลังมาแล้วรีบวิ่งต่อไปแล้วเข้า let's go
วิ่งวิ่งวิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่าไปอยู่แล้วจ้าไปอยู่แล้ว บูสูตร cameraman เอา
เดี๋ยวก่อนสปีกเกอร์แมนอย่าเพิ่งมีคนกำลังวิ่งมาอยู่รอก่อน
ผมมา เฮ้ยเราพวกเราด้วยเราก่อนเราก่อนเฮ้ยไม่นะ
มานี่โอ้ยเอาประตูปิดแล้วเหรอ
โอเคฉันจัดการปิดเรียบร้อยแล้วแค่นี้แหละฉันจัดการปิดเรียบร้อยแล้ว
เอามาอะไรลงไป
แล้วมีอะไรเหรอมีจะตกโอ้ย
ฉันต้องตายนี่แน่
โอ้ย ฉันทำไม
นี่แน่เฮ้ยเอ้ยหาภัยให้ไม่ได้
โทษทีมันช่วยไม่ได้ต้องปิดประตูสิวะถ้าไม่ปิดแล้วถ้ามันฆ่าเราได้เราไม่รู้เลยเลย
ฝากเอาไว้ก่อนเถอะเจ้าส
มาชูนิ้วใส่พวกเราเหรอ
นี่แน่ไปละมาอยู่พวกแกละเหลือน้อยอีกเฮ้ยเสียดายชะมัดเลย